สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว วิธี ถ่าย กล้องฟิล์มแบบ Double Exposure นะครับ หรือว่าการถ่ายภาพซ้อน สำหรับวันนี้ผมใช้กล้องตัวนี้นะครับ คือ Nikon F100 กล้องตัวนี้มันมี สิ่งพิเศษอย่างหนึ่งคือมันมี ฟังก์ชันในการถ่ายภาพซ้อน โดยเราไม่ต้อง ถ้าเป็นกล้อง manual เราจะต้องกดปุ่มกรอฟิล์มที่อยู่ ตรงตูดนะฮะ แล้วก็ขึ้นก้านฟิล์มนะฮะ ถ้าเป็น manual อย่างนั้นก็จะ ยากกว่า แต่ถ้าอย่างนี้ก็ ง่ายเพียงปลายนิ้วนะครับ กล้องตัวนี้ใช้ถ่านหาง่ายมากครับ เป็น 3A 4 ก้อน นี่นะ ใส่เข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า มัน ใช้ง่ายแค่ไหน เป็น auto focus นะฮะกล้องตัวนี้ ถ่ายรูปง่ายๆ ถ้าอันนี้เป็นโหมด single mode ก็คือถ่ายภาพปกติ ถ้าเราจะถ่ายภาพซ้อนเราก็ กดอันนี้แล้วก็เลื่อนมาตรงที่เป็นรูปภาพซ้อนเนี่ย นะครับ ถ่ายไปหนึ่งรูป แล้วกดถ่ายหนึ่งรูป ไม่ว่าจะกดถ่ายกี่รูปถ้าเรายังอยู่ในโหมดภาพซ้อนนี่นะครับ มันก็จะ ไม่เลื่อนไปไหน ง่ายอย่างนั้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ฟิล์มนะฮะ แล้วก็ลองไปลุยกัน เปิดใส่ฟิล์มก็กด อันนี้ลงก่อน แล้วก็ กดออกมาฝาจะเปิด วันนี้ จะใช้ฟิล์มนี่ฮะ ถ่ายกลางวันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆ ISO 100 เป็นฟูจิเจแปนกล่องเขียว ขาวเขียว ISO 100 ก็จะไม่ค่อยมี grain นะฮะ เปิดแกะกล่องเลย เราก็เอาใส่เข้าไปด้านที่เป็นจุกลงข้างล่างนี้นะฮะ กล้องตัวนี้Nikon F100 เนี่ยเขาจะอ่านฟิล์มให้เราอัตโนมัติ ก็คือเราไม่ต้องตั้ง ISO เป็นการอ่านจากค่าโค้ด บนตัวกลักฟิล์มนะฮะ เราก็แค่ใส่เข้าไปให้มันลงหนังเตยแบบนี้ตรงนี้ฮะ เรียบๆหน่อย ปิดฝากล้อง พอปิดแล้ว ก็ ลองกดถ่ายไปทีนึง นะมันจะเลื่อนขึ้นไป นี่เลื่อนขึ้นไปเลขหนึ่ง พร้อมถ่าย โอเค เดี๋ยวลองไปลุยกันดูครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มที่รูปแรกก่อนนะครับ รูปแรกเนี่ยเราจะถ่ายมืออย่างนี้นะฮะ ถ่ายมือ โดยการย้อนแสงนะครับ อย่างตอนนี้กล้องมันวัด แสงได้ที่ f 19 speed shutter 125 นะครับ เพราะว่าเราใช้ฟิล์ม ISO 100 เพราะฉะนั้นเราจะตั้ง speed shutter อยู่ประมาณ 125 แล้วทีนี้กล้องมันวัดแสงได้ f 19โอเค f 19 รูปนี้เราควรจะถ่ายให้ over หน่อย เพราะว่าเราย้อนแสงแบบนี้เราต้องการ ให้มือมันมืดนะฮะ เรา over ไปสัก ตอนนี้ผมตั้ง speed shutter 125 f 16นี่คือรูปแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปแรกดูแบบนี้ speed shutter 125 f 16 ย้อนแสงแบบนี้นะครับปึ๊บนี่ได้แล้วหนึ่งรูป โอเค รูปต่อไปนะครับ เราจะถ่ายป้ายนี้นะครับ บาร์เทนเนอร์นี่นะครับ เราจะถ่ายซ้อนมัน ใน รูปต่อจากรูปถ่ายมือเมื่อกี้นะครับ เราจะซ้อนมันโดย วัดแสงพอดีนะครับ อย่างตอนนี้กล้องวัดได้อยู่ที่ Speed Shutter 125 f13 นะครับ ก็คือวัดแสงพอดี เราตอนแรกเราถ่ายฝ่ามือแบบนี้ เราก็จะเลยพยายามจำ position เดิม โดยจะให้ไอ้ป้ายบาร์เทนเนอร์เนี่ยอยู่ประมาณกลางฝ่ามือในรูปของเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องจำเอาว่า เมื่อกี้ position เราอยู่ตรงไหน รูปแรกรูปฝ่ามือเมื่อกี้ย้อนแสง รูปนี้เราถ่ายตามแสงนะครับ ทีนี้เราก็ เล็งพยายามให้ป้ายบาร์เทนเนอร์เนี่ยอยู่ภายในฝ่ามือเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็กดเลยหนึ่งสองสาม โอเค เราได้ภาพซ้อนแล้วหนึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปหามุมต่อไปต่อนะครับ รูปต่อไปนะครับ เราจะถ่ายต้นไม้ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้กล้องวัดแสงได้ speed 125 f8 นะฮะ ผมก็จะถ่ายที่ speed 125 f 5.6 ก็คือบวกขึ้นมา1 stop นะครับ โอเค เราก็กด 1 2 3 สำหรับภาพซ้อนรูปต่อไปนะครับเราอยากจะให้ เบียร์ช้างเนี่ยสัญลักษณ์ช้างเนี่ยอยู่ตรงกลางของพุ่มไม้เมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็วัดแสงตรงนะครับ วัดได้ speed 125 f8 นะครับ จริงๆก็เล็ง position ให้มันน่าจะอยู่กลางๆต้นไม้เมื่อกี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็วัดได้ 125 f8 แล้วก็กดเลยนะครับ โอเคเราก็ได้ภาพซ้อนรูปที่2แล้ว สำหรับรูปนี้มันมี รูปเจมส์ดีนนะมีความเป็นสีดำอยู่เยอะ ผมจะลองถ่ายแนวตั้งดูนะฮะเพราะว่ารูปเป็นแนวตั้ง ก็จะลอง จับกล้องแบบแนวนี้ดู วัดแสง ได้ 125 f 5.6 นะฮะ ก็ลองดูเอาแนวตั้งเต็มพื้นที่นะฮะ เมื่อสักครู่นี้เราถ่ายเจมส์ดีนเป็นแนวตั้งไปแล้วมีพื้นที่สีดำบนรูปเจมส์ดีนแล้วนะครับ ก็จะมาถ่ายขวดเหล้าเพราะว่าดู น่าจะเข้ากับเจมส์ดีนดีนะครับ อันนี้เราก็วัดแสง ถ่ายตามแสงปกตินะฮะ วัดแสงได้120 speed 125 f11 นะครับ ก็ลองถ่ายในแนวนอนดูนะครับ ตรงๆนะฮะ ได้อีกหนึ่งภาพซ้อนนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกัน สำหรับรูปนี้จะลองถ่ายรูปตรงกระจกหน้าต่างนี้นะครับ เป็น background นะครับ วัดแสงได้ 125 f 5.6 นะครับ ก็ลองกดนะครับ แล้วต่อไปเราจะลองซ้อนด้วยรูปภาพอันนี้นะครับ อันนี้เราก็ วัดแสงไปตรงๆเลยนะครับ ได้ 125 f8 นะครับ กด